ชีวิตนภานะคะ ไปที่ไหนก็มีแต่น้องหมานะคะ อันนี้นภามา กับเพื่อนนะคะ ที่ ว่าการอำเภอค่ะ มาแล้วนะเราไม่รู้จักกันมาก่อนเลยนะ ทำไมหนูหล่อจังเลย หนูหล่อจังเลยลูก หนูชื่ออะไรลูก สวัสดีค่ะเอามานี่มามานี่มา ความสุขที่ได้ดูแลพวกเขานะคะ อันนี้ก็เป็นหมาน่าจะมีเจ้าของแล้วนะคะ หมามีเจ้าของนะคะ แต่เขาก็มาทักทายนภาค่ะ นะ เขาอีกตัวหนึ่งนะคะ จดจ้องนะคะนภาเห็นนภาก็กระดิกหางใส่นะคะ ทั้งๆที่ไม่เคยรู้จัก อันนี้เป็นสถานที่ราชการนะคะ ตรงนี้ก็ น่าจะมีนะคะ มีคนดูแลอยู่แล้วนะคะ แต่มาธุระนะคะ ก็แวะทักทายน้องหมาค่ะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋เอ้ย ทำไมหล่อน่ารักจังเลยลูก น่ารักจังเลย หนูเฝ้าอยู่นี่เหรอลูก นะ น้องหมาได้กินอย่างสบายนะคะ กลับก่อนนะคะ กลับก่อนนะ อันนี้นะคะ เป็นน้องหมาสุดหล่ออีกแล้วนะคะ สวัสดีครับ หมาไม่เคยกัดนภานะคะ นภายืนอยู่เขาก็เดินมาหาแล้วก็กระดิกหางใส่ค่ะ นี่ครับ สวัสดีครับ กินอะไรลูก กินนี่ไหม ไม่กลัวลูกไม่กลัวหนูตัวโตอยู่แล้ว จ้าเอ๋บ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะแม่กลับก่อนนะ วันหน้ามาทักทายกันใหม่นะคะ อันนี้เป็นน้องหมาที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ ก็เจอนภาเขาก็กระดิกหางใส่นะคะ จ๊ะเอ๋ ไปไหมไปเที่ยวด้วยกันไหม ไปเที่ยวด้วยกันไหมลูก อันนี้เป็น พวกนี้นะคะเป็นน้องหมานะคะที่ นะคะน่าจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลนะคะได้กินอาหารอย่างอุดมสมบูรณ์นะคะ แต่ก็ทักทายกันนะคะด้วยความรักความผูกพันค่ะ แล้วก็ กระแสจิตนะคะที่นภามีกับเขาและเขามีกับนภาค่ะ การเป็นมิตรนะคะเป็นมิตรภาพที่ดีนะคะแล้วก็ นะคะโดยสัญชาตญาณนะคะ น้องหมานะคะดูเฉยๆก็มีความน่ารักนะคะ กลับก่อนนะ กลับก่อนนะบ๊ายบายวันหน้าเจอกันนะครับ มาจ้องเฝ้านภาค่ะ ชีวิตนภานะคะ วนเวียนมีแต่หมานะคะ หมามาทักทายค่ะ หนูมาดักรอเหรอคะ นภาไม่รู้จักเขาค่ะแต่เขาเห็นนภาขับรถมานะคะก็วิ่งตามนะคะ อาหารหมดนะคะ เดี๋ยวแม่กลับมาใหม่นะลูกนะเดี๋ยวไปหาอาหารมาให้หนูนะลูกนะเข้ามาแล้วเดี๋ยวรถจะชนนะคะ น้องหมานะคะมาดักรอหน้ารถนภาค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะที่นภามานะคะ เจอกันใหม่นะเดี๋ยวค่อยมานะคะ เดี๋ยวหาอาหารมาให้ เห็นหมาตัวนี้คิดถึงน้องนิกค่ะ ไปเลยลูกเลยเข้าป่า ตรงนี้เป็นเส้นทางมุ่งหน้าจะเข้าสู่หัวหินนะคะ น่าเป็นห่วงพวกน้องหมานะคะ มารอกินอาหารตรงริมทางนะคะ กลัวรถจะชนเขาค่ะ เนี่ยก็วิ่งมาอีกแล้วนะคะ อันนี้วิ่งตามมากับนภานะคะ อยู่หน้าอำเภอค่ะ เดี๋ยวพวกหนูก็ได้กินข้าวนะลูกนะ นะคะ น่าสงสารค่ะ ไปลูกไปพกำกลับแล้วลูกแล้วเข้าป่าไปแล้ว เดี๋ยวค่อยมากินนะคะ ยืนงงนะคะ เห็นคนรถสัญจรไปมานะคะ เขาก็ วิ่งมาหานะคะ แต่วิ่งมาหารถนภานะคะ กับรถคันอื่นก็วิ่งเขาก็ วิ่งสวนไปเขาก็เฉยๆนะคะ กับนภาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ อาจจะได้กลิ่น พวก หมามาเกาะ ที่ตัวนภาค่ะ เดี๋ยววันหน้าเจอกันนะลูกนะ นภาเคยเอาอาหารมาให้เขานะคะ แถวนี้ แต่ก็มีผู้ใจบุญนะคะ 2-3 คนเอาอาหารมาให้เขานะคะ ช่วงเย็นนะคะนภาก็เลยหมดห่วง ไม่ได้ห่วงเขาแถวนี้นะคะ ถึงเวลาแล้ว ที่คนจะเอาอาหารมาให้เขานะคะ ตรงริมทางนะคะ มีท่านผู้ใจบุญหลายคนอยู่นะคะ แต่วันนี้ฝนเยอะนะคะ ฝนตกก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะคะ ยืนงงนะสิลูก เดี๋ยวนภาไปก่อนนะคะ เพราะว่าเขานอนกลางถนนเดี๋ยวรถจะมาชน ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีและขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมค่ะ